สวัสดีครับ Livenplay Channel นะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับเกม exos heroes นะครับ วันนี้อยู่กับตัวละครตัวหนึ่งที่ถูก rebalance มา แล้วก็มีตู้กาชามาให้เราเปย์อยู่ตอนนี้ครับ ก็คือ FC BROOK นะครับ FC BROOK นะครับ ตัวจริงของเขาก่อนใส่ FC เนี่ย ก่อนใส่ Fate Core เนี่ยนะครับ เหมือนหลุดมาจากละครหรือหนังเรื่อง Beauty and the Beast นะครับ ดูแบบโหดร้าย ดูเหมือนแบบเป็นแบบแกะดำตัวใหญ่ๆ แต่พอมาใส่ FC BROOK ไปแล้วนะครับ กลายเป็นหญิงแว่นน่ารักน่ารักคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวละครก็มีความน่ารักนะครับ มีความกวนๆนิดนึงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู skill น้องดูนะครับ ถ้าปกติตีแบบนี้นะครับ ต่อยเข้าไป 1 หมัด แล้วก็ตีลังกากลับ 1 ครั้ง ถือว่าโหดใช้ได้นะครับ passive ของน้องนะครับเคาน์เตอร์นะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ ได้ 1 mana เมื่อศัตรูตัวนั้นตายด้วยนะครับ มี Dragon Hunter Blessing ก็หมายความว่าเหมาะกับการลงมังกรนะครับ เขาสามารถจะทำ damage มังกรได้เพิ่มขึ้นถึง 250%นะครับ และเขา decrease damage ที่จะโจมตีตัวเขาลงจากท่า Raging Blade ได้อีก 70%นะครับ มี Overtime Effect ด้วยนะครับ ที่จะลดปริมาณของการโจมตี buff ของมังกรเนี่ยลงไป 20%ด้วยนะครับ Barrier of Will นะครับ เขาจะกันตายตัวเองได้เมื่อโดน damage ที่แรงเกิน 70%ในการตีเพียงคราเดียวนะครับ เมื่อ ability นี้ trigger นะครับ เขาก็จะสามารถลด damage ตรงนั้นนะลงไปทันทีนะครับ 50%ก็คือตายยากขึ้นนะครับ และอยู่ถึง 2 turn พอผ่าน turn ที่ 2 ไป turn ที่ 3 4 5 คราวนี้ความจริงปรากฏนะครับ จะโดน damage แรงขึ้น 30%ก็คือการตายแล้วก็โดนแรงขึ้นเมื่อการตายหมดแล้วนะครับ ท่าต่อไปเป็นท่าที่น่าสนใจมากๆครับ คือ Angry Lamb นะครับ ตัวนี้โหดมากนะครับ เป็นแกะน้อยที่โกรธแล้วนะครับ เขาจะโกรธก็ต่อเมื่อตัวเขานะครับ มีการ recovery มีการ remove buff ออก หรือมี positive effect ออกนะครับ เขาจะเริ่มต่อยกับเพื่อนครับ เมื่อเพื่อนทำability อะไรก็ตามนะครับ เขาจะออกไปต่อยด้วย ซึ่งข้อดีของเขาคือ พอเขาต่อยเยอะๆๆๆแล้วเนี่ย เขาจะ generate mana ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ skill ที่1นะครับ เป็น skill เป้าเดี่ยวทั้งคู่เลยนะ skill activate ที่1นะครับ จะเป็น skill ที่ใช้ mana เนี่ยอยู่ที่2นะครับ ทำ damage อาจจะน้อยหน่อยนะ แต่มันมี special ของมันอยู่ก็คือทำเพียงแค่ 225 damage 1ตัวละครนะครับ สามารถจะ reset turn ได้ถ้าเกิด target ตาย คล้ายๆบาลากาบาต้านะครับ ก็เป็น skill ปิด job ตัวละครเลือดน้อยๆนะครับทำเด้ง turn ต่อได้นะครับ ที่น่าสนใจคือ skill นี้ครับบาบาลัชครับบาบาลัชเป็น skill active ที่ 2 ใช้ mana 4 ทำ damage 750%ศัตรู 1 ตัวนะครับ และยังเป็น burst ด้วย ผมบอกเลยว่าต่อยเป้าเดี่ยวหน้าหงายนะครับ ควายล้มเลย ต่อยอย่างรุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับการลงมังกรจริงๆนะครับ นี่ดู skill กัน ขี่แกะนะครับ ชนนะครับ แรงมากครับ 750 นี่บอกเลยว่าแตกทุกคนนะครับ แตกเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามลองน้องนะครับ อยากให้เห็นเบื้องต้นว่า skill ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวลองลง golem ดู โอเค
Have you not seen
เอาน้องไว้หน้าเลยครับ จะได้โดน damage บ่อยๆ คือไอ้ Angry Lamp เนี่ยมัน activate ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมคือ ไม่รู้สิ มันไม่ได้ออกบ่อยๆ แต่ข้อดีคือเวลาน้องอยู่กับดอก้าเนี่ยครับ ดอก้าเนี่ยมีออร่าโซบอน ซึ่งออร่าโซบอนเนี่ยมันจะ recover เลือดของตัวละครที่มีเลือดน้อยกว่าตัวดอก้า เอ้ยพลังโจมตีน้อยกว่าดอก้าทุกตัว ซึ่งผมทำให้ดอก้าเนี่ยพลังโจมตีเยอะๆ ข้อดีก็คือมันจะ recover ตัวละครของตัวบลูคทุกๆ turn ทุก turn ทุก turn เนี่ย มันทำให้ไอ Angry Lamp ของบลูคเนี่ยสามารถจะใช้ได้ตลอด ทำให้ generate mana ได้เร็วมากนะครับ ต้องรอเขาตีบลูคเราก่อนนะครับ
No one can escape. The deadly hail of black steel.
ต่อไป บลูคโดนตีนะครับ คราวนี้ได้ฮิล โอเค
Fall.
เดี๋ยวรอได้คลีนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ บุ๊กเริ่มตีเป็นเพื่อนแล้วนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้พอตัว เรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวละครเราตีอ่ะ บลูคมันออกไปด้วยแล้วนะ เนี่ย เพราะมันมี recovery ติดอยู่แล้วนะครับ เห็นป่ะ เห็นป่ะ พอเลล่าตีปั๊บ บุ๊กตีตามนะครับ ลองดูซิว่าดอก้าตีบลูคจะตามเพื่อนไปด้วยไหมครับ เห็นไหมเขาจะตีตลอดนะครับ เมื่อ ability passive เขาติดนะครับ นี่ออกไปอีกแล้ว double team นะครับ นี่เห็นไหม คราวนี้เห็นไหมครับ ความเก่งของบลูคคือพอเขาเอาไว้ตีบ่อยๆเนี่ยเขาจะได้บวก1 mana บวก1 mana บวก1 mana เรื่อยๆเนี่ย ลองดูนี่ครับ เนี่ยครับ พอกลับมาถึง turn เขาเนี่ย ถ้า2เนี่ย burst 10 mana นะ 750 damage นี่แรงมากนะครับ ปุ้มนะครับ 24,000 นี่ยังเบาอยู่ผมไม่ได้อัพของให้เขาเลยนะครับ อยากให้เห็นว่าประมาณไหนบาโทรี่ตี ลองดูว่ารอบนี้จะขึ้นอีกไหมนะครับ รอบนี้ไม่บูไม่ออกแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ถูก Recovery นะครับ เพราะนั้นก็ต้องรอดู คือเป็น skill ที่ออกมาตีด้วยนะครับ ถ้าเอาบลูคโดน damage เยอะๆนะก็ดี เวลาเราโดน damage หมู่ใน PVP หรืออะไรแบบเนี้ย หรือโดนมังกรตีอ่ะ มันก็จะโดน damage อยู่แล้วไง มันก็จะมีการ Recovery ทำให้เขาออกได้ง่ายขึ้น แต่พอดีคราวเนี้ยไอตัว golem มันตีแค่เป้าเดียวนะครับ ถ้าไม่ตีบลูคเนี่ย ตัวละครเขาก็จะไม่ถูก Recovery นะ เอาหลบอีกนะครับ เคาน์เตอร์นะครับ อันนี้เคาน์เตอร์ แต่เมื่อกี้พอจะเห็นแล้วแหละว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ระบบของบลูคนะ นี่ double team นะครับ เห็นป่ะ combo กับเลอปินก็เก่ง เพราะว่าเลอปินก็สามารถจะช่วยดึงให้ Recovery เนี่ยให้เลือด Recovery ได้หลาย turn นะครับเนี่ยเห็นป่ะตอนนี้บรูคผมมี heal เนี่ย4 turn เพราะนั้นตอนนี้เขาติด double team แล้วเนี่ยอยู่ได้อีก4 turn เลยนะครับตีไปแรงๆ 28,000นะครับติดคีนี่ขนาดไม่ใส่ของเลยเลยนะครับ เลล่าตีตามไหม เห็นไหมครับ ก็จะตามต่อยไปอีก5 turn เลยนะครับ combo กับดอก้า combo กับเลอปินก็เก่งนะตัวเนี้ย
No one can
ดอก้าก็ให้ soulbond ตลอด
Here,
เพราะออร่ามันอยู่ ตลอดมันก็ทำให้ติด
Black Steel.
skill นี้ง่ายเห็นปะเห็นปะออกมาตามอีกแล้ว double team แล้วนะครับ ผมว่ามันก็ไป combo กับตัวที่ล้าง buff ตัวที่ คือมันใช้ใน arena เก่งไหมคือ เหมาะกับทีม burst ไปอยู่กับเรเชลไปอยู่กับเรปินไปอยู่กับดอก้าก็ได้นะครับ ดีว่าก็ได้แล้วก็เป็นตัวที่ทำ damage รุนแรงได้เลยแต่จริงๆมันด้วยหน้าที่มันเหมาะกับไปลงพวก เรียกว่าอะไรมังกรมากกว่า ตายแล้วนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้บลูค double team ไปกี่ครั้งหลายครั้งอยู่นะครับก็เป็นตัวละครที่สนุกนะใช้เล่นได้แล้วก็ลงมังกรดีนะครับแต่ด้วยวันนี้มันมี meta ของ arena ค่อนข้างเยอะบลูคยังพอเล่นได้ถ้าเป็น tag match นะครับเอาไป combo กับเลอปินเอาไป combo กับเรเชลได้หรือดอก้าได้นะครับทำให้มันต่อยได้แรงแล้วก็เก็บตัวละครเป็นทีละตัวทีละตัวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับบลูคซึ่งตอนนี้นะครับบลูคก็มีตู้อยู่ นี่ตู้อยู่นี่นะครับ นี่ตู้บลูคนะนี่นะครับสามารถมาหาได้นะครับก็19ครั้งการันตีได้บลูคนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับจะมี กิจกรรมเพิ่มเติมนะครับเป็นกิจกรรมของตัวอีเวนต์ใหม่นะครับ มันมาหรือยัง announcement นี่ พรุ่งนี้จะมี Choice Phase Call นะครับของแก๊ง Banka Family นะครับผมว่ามันน่าจะสามารถเลือกตัวละครในนี้ได้นี่ไงเราเลือกได้ว่าเราจะไปเล่นเอาตัวไหนนะครับซึ่งทันทาโร่ก็เก่งนะครับจินก็เก่งนะครับได้ทั้งคู่เลยนะครับ2ตัวนี้หรือใครจะเอามอริสก็ได้นะครับแต่จริงๆผมจะเชียร์ตัวที่เราอยากที่เป็นกรอบทองมากกว่าทันทาโร่เนี่ยเหมาะมากนะครับในการไปลงดันแล้วก็เป็นตัวละครธาตุไม้แทงที่เก่งที่สุดเป็น OP ชิดแบบหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดคุณไปลงคู่กับเลอปินลงในหลานโหมดธรรมดาเนี่ยทันทาโร่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเล่นได้เก่งเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นแท้งอะเนาะนะครับแล้วก็จินเป็นตัวละครตีเป้าเดี่ยวที่รุนแรงมากๆนะครับคล้ายๆบาต้าเลยจินกับบาต้าเหมือนกันแล้วจินยังสามารถ combo กับจีไนได้ด้วยนะครับพวกนี้มันจะมีลูกเล่นของมันอยู่นะครับก็น่าสนใจไปอีกแบบเนาะ นะครับพรุ่งนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับนอกเหนือจาก Choice Fate Core ที่คุณเลือกได้แล้วเนี่ยจะมีกิจกรรม Call Rate นะครับที่เข้ามานะครับที่คุณสามารถจะตีเก็บแต้มตั๋วไปเรื่อยๆนะครับเหมือนทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็เอาตั๋วมาแลกของได้ซึ่งมันจะมีทั้งหมด5ชั้นของการแลกนะครับแลกครบ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะได้ของของแต่ละอันซึ่งที่น่าสนใจมากๆคือ stage ที่5รอบนี้นะครับได้ Fate Core Hero Recruit Ticket คือได้ฮีโร่พร้อมกับ Fate Core เลยพูดง่ายๆนะครับก็เหมือน mission รายเดือนในเดือนนี้ที่ ทำครบทุกอันแล้วได้อะครับอันนี้ถือว่าคุ้มมากนะผมแนะนำให้ไปถึง stage ที่ 5 เลยอยู่ที่ว่าดวงคุณจะได้ random ตัวไหน อย่างเมื่อเช้าผมเปิดของรายเดือนเนี่ยผมดันได้ FC วาลาก็แอบเศร้านิดนึง แต่ว่าคุ้มนะได้มาพร้อม FC เลย ถ้าคุณดันได้ตัวที่มันแบบเก่งๆหน่อยได้ไบโทรี่ได้อะไรมาเนี่ยก็คุ้มเลยนะครับ stage ที่ 1 ได้อะไรได้ Orange Rate Fate Core โอเคได้ Fate Core ของเกลมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มี Fate Armor Ticket นะครับได้เกาะทองใน stage ที่ 2 stage ที่ 3 ได้อาวุธทองนะครับ stage ที่ 4 ได้ ticket 10 ใบในการไปเปิด National Recruit เปิดในนี้นะครับ ได้ 10 ใบ นี่ National Recruit นะครับ Nation Recruit แล้วก็อันสุดท้ายจะได้เป็น FC 1 ตัวเลย 5 ดาวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ จะมาในวันพรุ่งนี้นะ ใช่ไหมวันพรุ่งนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ขัดตาทัพรอการมาของตัวละครใหม่ๆ ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ไม่ว่าจะเป็น G9 FC กับแก๊ง K-POP ที่กำลังจะมานะครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจเลยมาแน่ๆเลยแล้วใครที่ชอบ G9 อยู่เนี่ยจะได้เห็นขอบทองของเขาเร็วๆนี้นะครับ หรืออีเวนต์ว่าจะเป็นตัวพวกFC เรเชลกรอบทองที่มีคนไปขุดมา ก็อาจจะเป็นไปได้ที่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ หรือจะเป็นฮีโร่ใหม่อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่เห็นในกลุ่มของRegion บรุนนะครับที่เป็นตัวผู้หญิงที่เขาเคยมองกันว่าน่าจะเป็นตัวละครไอริสอีกหนึ่ง Fate Core หรือเปล่านะครับ ตัวนั้นก็ยังไม่เข้าก็ต้องรอดูนะครับว่ายังไง วันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็มารีวิวบลูคนะครับ ใครที่ยังไม่มีอยากลงมังกรนะครับบลูคใช้ได้แน่นอน ยังเป็นตัวที่ใช้ได้ดีนะครับ ผมก็อัพขึ้น 6 ดาวแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเหมือนเคยนะครับ แล้วก็หากใครมีคำถามอะไรนะครับ มาคุยกันได้เลย ผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดในเกมนี้นะ แต่ก็พยายามหาข้อมูลมาทำแชร์กัน แล้วเราก็เล่นไปด้วยกันนะครับทำผิดตรงไหนเนี่ย ผมดีใจมากเลยที่เพื่อนๆมาช่วยกันเม้นต์มาช่วยกันบอกนะครับ บางอย่างผมก็พูดผิดนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่วันนี้บลูคนะครับหมัดเดียวตายนะครับ ฉายาของนางนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
I start to see. Honey, I'm a perfect 10.